ครอบครัวบันเทิงครับสวัสดีครับคุณชายฮะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณชายหมอนะฮะคุณเอกราชคุณ
ไม่สบายพอดีเลยน้องเจมส์
อ่ะ เดี๋ยวให้หมอรักษาหน่อยตรวจหน่อย
ตรวจอาการหน่อยฮะ
<laughs> นั่งไม่สบายเลย
ใช่อ้าวเป็นยังไงบ้าง
ครับ
กระแสดีมาก
ครับ
เกินคาดไหมหรือว่าใจใจคิดว่าเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
โอ้ยถือว่าเกินคาดมากๆเลยครับที่ที่มีคนแบบว่าเอ่อสนใจแล้วก็ดูขนาดนี้ครับผม
อืม อืมแล้วเป็นยังไงตอนนี้ไปไหนมาไหนได้ข่าวแฟนคลับเยอะมาก ไปจัดจ้างมาหรือเปล่า
ก็ โอ้โหก็มีบ้างมีบ้างมีบ้างครับมี
ล้อเล่น
อ๋อ
บ้าง
ไม่มีไม่มี
มีบ้างที่จัดจ้างเหรอ
ไม่ใช
ไม่มี
่
<laughs> มีบ้างที่มีแฟนคลับ
ครับครับผม
ผมชอบเจมส์เขาตรงไหนรู้ไหมฮะ
ค่ะ
คือตั้งแต่มาออกก็ยังเจออยู่เป็นระยะอยู่แถวเนี้ย
เออ
คือดังขนาดนี้กระแสดีขนาดนี้แต่ยังออกกิจกรรม
ค่ะ
อืม
คึกคักมาก
ครับ
วันอ่อนก็มาจัดออนไลน์ใช่ไหมฮะ
ครับ
วิทยุทีวีรายการนั้นรายการนี้คือให้ความสำคัญกับแฟนๆมาก ทั้งที่เหนื่อย รู้เลยว่าเหนื่อยแล้วแฟนๆเข้ามาขอใกล้ถูกเนื้อต้องตัววันก่อนที่ใต้ตึกอ่ะ
ครับ
ก็ใกล้ชิดมากเหนื่อยไหม
เอ่อผมว่า มันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งครับที่ที่เวลาได้เห็นแฟนคลับเขาคือผมเห็นใจเขาเวลาเขามารอแบบว่ามาตากแดดรอแล้วก็มายืนรอทุกคนอย่างเงี้ยครับก็เลย
อืม อืม
อยากให้แบบอยากให้เขาได้ได้ได้พบเราจริงๆได้เห็นเราจริงๆด้วยครับ
โอ้เต็มใจ
เต็มใจเต็มใจครับ
เหนื่อย แต่ว่าอยากเห็นใจเขาอุตส่าห์มารอเพราะฉะนั้นเห็นกิจกรรมคึกคักซึ่งผมชอบมากว่าน้องเขามาร่วมกิจกรรมกับแฟนๆจริงๆคุณชายพุฒิภัทร
ใช่ครับ
ทำไมแป๊บเดียวจะจบแล้ว
ก็มีอยู่ประมาณสักสามอาทิตย์นะครับสามอาทิตย์
เลยฮะ
ครับ
ผมได้ข่าวมานะความจริงผู้หลักผู้ใหญ่ของช่องให้ถ่ายเพิ่ม
<laughs>
ขยายตอน แต่มันกระชั้นชิดเกินไปไม่ทันซะละ
ไม่ทันไม่ทันครับ
ตอนแรกเนี่ย มีคนกลัวนะฮะอายุจริงเท่าไหร่นะ
เอ่อสิบเก้าครับ
สิบเก้าใช่ไหมฮะ
โอ้โหยังไม่ถึงยี่สิบ
เล่นเป็นคุณชายหมอ
ค่ะ
เป็นหมอเนี่ย คือถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยอายุขนาดนี้ยังเรียนไม่จบหมอแน่
ใช
เพิ่ง่เข้านะฮะ
กินข้าวครับ
ค่ะ
แต่พอเล่นตอนแรกก็เกรงว่าโอ้โหเด็กขนาดนี้เล่นได้หรือเปล่าปรากฏว่าเล่นได้ และเป็นคุณชายหมออย่างที่ว่านี้เนี่ยนะฮะ ย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งตอนนั้นเก๊กยากไหม
เอ่อแรกๆยากครับแต่พอหลังๆมาก็ก็เริ่มสบายขึ้นครับ
อืม มีเสน่ห์อะไรตรงไหนคุณชายหมอคนติดกันทั้งบ้านทั้งเมือง
โอ้โห
ไหนลองบอกซิเราดูเองเนี่ย
ผมว่ามันน่าจะเป็นความน่ารักของแบบว่า <coughs> คุณชายที่ที่เป็นคนนิ่งๆด้วยแล้วก็พยายามแบบนิ่งดื้อครับผมว่าน่าจะเป็นในส่วนนี้ครับ
จริงจัง อืม นี่นะฮะ สมบทบาทมากคุณเอกราชเออดีแล้วคุณลุกออกไปฮะ
อ่ะ
ฮะแต่นี้คุณจะมานั่งเป็นฉาก
ทนไม่ได้
ติด
หลังทำไม
ก็ทนไม่ได้ไงอื้อหือมัน
เทรนด์
คุณจะนั่งเป็นฉากหลังทำไมกัน
จะเปรียบเทียบกันเกินไป
คือเรื่องนี้สาวๆหลายคนเขามีความรู้สึกว่ามันเข้าถึงได้ใช่ไหมเพราะว่านางเอกก็เป็นผู้หญิงธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบเป็นเจ้าหญิงหรือเป็นคุณหญิง
อืม นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เออ
เออก็มีโอกาสพบรักกับคุณชายได้อืม
แต่ไม่แน่ใจว่ารู้สึกว่าจะจบย้อนไปอาทิตย์หน้านั่นอีกใช่ไหมฮะ
มีครับ
เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
แล้วก็มีอีกศุกร์หน้าอีก
แล้วก็มีศุกร์หน้า
ประมาณสี่เบรกครับ
ประมาณสี่เบรก
ใช่
และถึงจะเป็นอีกสองสองคุณชายซึ่งอีกสองคุณชายเขาหวั่นไหวมากเลย เพราะกระแสของคุณชายพัฒน์เนี่ยแรงเหลือเกิน อีกสองคุณชายก็ยังจะมีแทรกอยู่เป็นระยะ
ครับ
โดยเฉพาะตอนจบ จูบจริงนี่
โอ้ใช่ครับ
เขิน
<laughs>
เขินเหรอ
คือคือในเรื่องของผมนะครับเอ่อ
แก้มใสจริง
เออนั่นนั่นไง
เนี่ย
ไม่คือในในชีวิตจริงนี่เคยหรือเปล่า
อ้าว
อ๋อ
เคยอะไรคะ
อายุขนาดนี้เคยหรือเปล่าคุณชาย
เออ
นะ
ต้องต้องบอกก่อนว่าในในเรื่องของพุทธพุทธิพัฒน์เนี่ยครับ
ฮะ
เอาน้องไม่ตอบเลยเห็นไหม
ไม่มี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 
ไม่ตอบ
ไม่มี
ไม่มีครับ
หรือว่ามีแล้วบัง
ไม่ไม่มีไม่มีครับไม่มีใช่ครับ
ไม่มีเลยใช่ไหม เออแต่ว่าไปโดนพี่นก
ใช่ครับไปโดนพี่นกครับ
อืม
คือเรื่องของรณพีฉากสุดท้ายฉากจบปึ้งเลย
อ่า อ่า ปึ้งเลย ทำยังไง
ก็เอ่อมันเป็นฉากที่แบบว่าเหมือนกับแต่งงานกันแล้วอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยบอกให้มีจูบกันถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออ
ตกใจ
ตกใจไหม
<laughs> ตกใจตกใจครับ
พอพี่นกฉัตรชัยบอกจูบจริงเลย
จูบจริงเลย
เป็นยังไงชายชายพัด
โอ้โหมองหน้ากับเบลล่าสองคน <laughs> คือคือในในเรื่องของตัวเองยังไม่มีไงครับแต่พอมาเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บมี
เออ เออ
ตกใจเลยครับ
ตกใจแล้วทำไหม
ก็ต้องทำครับ
หรือตอนแรกในใจคิดจะปฏิเสธ
ก็คงไม่ขนาดนั้นครับต้องทำต้องทำ
อ๋อต้องทำยากไหม
เอ่อ
อ้าวแลบลิ้นเลยพลับ ฮะ ยากไหม
ยาก ยากยากอยู่ครับยากยากอยู่
เขาอายุสิบเก้าเองไง
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะพี่หนุ่ยถามมาตอบ
ฮะตกลงตกลงตกลงเคยเปล่า
ในชีวิตจริงเคยไหม
ครับ
จะล้มแล้วท่านผู้ชมฮะ
โอ้ย
แทบจะหงายหลังลงมาแล้วฮะ
ไม่น้องเขินอย่างนี้แหละ มีครั้งแรกแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีครั้งต่อไป
โอ้โห
โอ้โหพ่อเจ้าบะคุณหน้าใสเหลือเกิน เดี๋ยวก่อนจะคุยกันต่อ วันก่อนมีมาโชว์นิดหน่อยใช่ไหมฮะ
ครับ
ลีลาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ร้องเพลงนิดหน่อย
วันนี้มา
โอ้
อ๋อ
อ่ะ
นะครับ
มาพร้อมกีตาร์เลย
มาเป็นกีตาร์เลย
มาเป็นกีตาร์เลยนะฮะ พี่ชายอย่างผมก็จะนั่งฟัง
อ่า
ใช่ มา
พยายามเน้นว่าพี่ชาย
น้องไบร์ทนั่งได้นะ
ได้ค่ะ
ว่าไปเลยฮะ
โอ้
เต็มที่เลย
เอาเอาเลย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 
นั่งฟังกันอย่างนี้เลยครับ
เอาเดี๋ยวเขาเขินเราหลบประมาณดีกว่า เขาเขินเอา
อ่าเราเราหลบไป
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการเหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม มองดู <laughs> สักทีแต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ทีว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
โอ้โห
โอ้ย ครับ
เป็นยังไง
ตื่นเต้นมากเลย
คือ ไม่กำลังจะบอกว่าเวลาหน้าตาก็ดีผิวพรรณก็ผ่องใส นะฮะเป็นคนรุ่นใหม่ก็มาแรงเหลือเกินทำอะไรก็ดูดีไปหมด นะฮะทำอะไรก็ดูดีไปหมด
ครับ
ไอไอคิวมีทำได้ไหม
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ครับ
นิดหนึ่ง
ไม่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 รู้เลยครับ
ไม่รู้เลยเหรอ
เดี๋ยวให้พี่ยุทธสอนให้จ้ะ
ครับ
บ้า
อ่าสอนก่อนเลย
นั่นไง
นั่นไงสอนผมหน่อย
นั่นไงแปะเตรียมภาพไว้มันทำตามไม่ยากแต่ระหว่างนี้อยากให้อ่านข่าวสักข่าวหนึ่ง
อ๋อ
นะฮะ เขาอยากอ่านข่าวไม่แน่อนาคตเกิดพอมีเวลาแต่ผมว่าหาเวลายากจากนี้ไป
ค่ะ
มานั่งอ่านข่าวกัน
ใช่
ครับ
เอาน้องไบร์ทออกไป
อ้าวจริงเหรอจะดีเหรอคะไม่ได้
พูดเล่นอ่ะลองดูฮะ อ่ะเราอ่านกันสบายๆอ่านเนี้ยอ่ะลองสมมติอ่านข่าว
อ่า งั้นเริ่มข่าวดีกว่าครับเป็นข่าวของชายรุจกับอ่าท่านหญิงลสาครับอ่าก็
อ่าอ่า อ่า
ค่ะ
เป็นพี่พี่โป๊ปกับกับพี่มิวนั่นเอง
อืม
ที่แบบว่าถึงแม้ละครเนี่ยจะออกจอไปแล้วแต่แต่ก็ยังมีกระแสแบบว่าฮิตแบบยังมีกระแสฮิตคู่กันอยู่
อืม อ่า
อ่าครับก็เห็นก็มีข่าวล่าสุดนะครับมีคนเห็นว่าพี่น้องทั้งสองคนเนี่ยควงกันไปเที่ยวต่างจังหวัด
อืม
สองต่อสองแถมยังสวีทมีซบไหล่กันด้วย
อ้าว
มีด้วยเหรอ
มีหรือเปล่าไม่รู้ไง้
<laughs> โอ อ่า
เออ
เมื่อวานนี้นะครับนักข่าวของเรานะครับก็ได้ไปสัมภาษณ์พี่ๆทั้งสอง
อืม
ถึงเรื่องนี้แต่เขาก็ไม่ได้ไปงานด้วยกันหรอกครับก็คือคนละงานก็คือพี่มิวน่ะคือเมื่อวานพี่มิวไปไปงานวันครอบครัวคือชีวิตของมูลนิธิบ้านโสสะในพระบรมราชูปถัมภ์ครับผม
อืม อืม อ๋ออันนี้อีกงานหนึ่ง
ใช่ก็คือ
พี่ป๊อปไปอีกงานหนึ่ง
ใช่ครับพี่มิวไปงานคือไปแยกกันไปงาน
อืม อืมอืมอืม
อ่าแล้วแล้วนักข่าวก็ไปถามถึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับโดยพี่มิวเนี่ยก็บอกว่าไม่จริงไม่ได้ไปต่างจังหวัดด้วยกันกับพี่โป๊ปอ่าคือยืนยันว่าไม่ได้ไปด้วยกัน
อืม อืมอืม
ไปต่างจังหวัดล่าสุดก็ไปถ่ายแบบแต่อาจจะเพราะว่ามีรูปถ่ายกับสุนัขโกลเด้นหรือว่าคนอาจจะคิดว่าเป็นสุนัขของพี่โป๊ปหรือเปล่าเพราะพี่โป๊ปเขาเลี้ยงโกลเด้นครับ
อืม อืม อ๋อ
อ่า ก็เลยก็โดยสัมภาษณ์อ่าโดยความสัมพันธ์ของพี่น้องเนี่ยเขาก็บอกว่ายังเป็นพี่น้องกันอยู่
เป็นพี่น้องกันอยู่เหมือนเดิม
เป็นพี่น้องกันอยู่ครับผม
ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ไปต่างจังหวัดด้วยกัน
ใช่ใช่
แล้วโป๊ไปยังไงต่างต่างสถานที่กันตอบคำถามเหมือนกันไหม
อ่า ใช่ครับพี่โป๊ก็บอกว่าเมื่อเอ่อเมื่อวานก็ไปออกงานครับพอเอ่อพอพบนักข่าวเรื่องนี้เจ้าตัวก็รีบปฏิเสธทันทีก็เลยบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแค่พี่น้องกันครับ
อืม อืม อืม
บอกว่าไม่ไม่เคยไปเที่ยวด้วยกันสองต่อสอง
อืม
ครั้งล่าสุดที่เจอกันก็เป็นตอนดูละครอ่าฉากจบของปวรุษครับก็คือที่ถ่ายลงอินสตาแกรมกัน
อ๋อ
คือวันจบปวรุษก็ไปกินข้าวด้วยกันแค่นี้ครับผม
มีเสียงไหม มีเสียงฟังดู
มีเสียงสัมภาษณ์ด้วยครับอ่า
ไปหัวหินค่ะ ไปถ่ายแบบ แต่ว่าไม่ได้ไปกับพี่โป๊ปนะคะ ไปถ่ายคนเดียวค่ะ เออไม่มีเลยไม่ได้ไม่ได้เจอไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะ ไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าเหมือนกับ <laughs> มิวกับพี่โป๊ปคุยมากันแบบว่าเป็นพี่น้องตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ไม่ได้มีท่าทีจีบแล้วก็แบบเออก็ไม่มีอะไรอะ
ก็ไม่ได้รักแบบนั้นนะฮะรักแบบพี่น้องมากกว่ากับมิวก็ทำงานร่วมกันแล้วก็ มันเหมือนกับสนิทกันด้วยในการถ่ายละครเราก็เลย คนก็อาจจะคิดว่าเราสนิทกันจีบกันอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่ครับอินอินแค่ในจอในเรื่องแล้วกันครับนะฮะ
นี่นะฮะ จริงๆเป็นไง
ก็เป็นพี่น้องกันเลยครับผมว่าเพราะว่าผมก็รู้จักกันทั้งทั้งสองคนเลยสนิทกันทั้งสองคนครับพี่น้องกัน
อื มก็คือเล่นละครด้วยกันนั่นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเรากับเบลล่าได้ข่าวถูกจับคู่เหมือนกัน
อืม
นี่เขาเขียนถามมาเนี่ย
อ๋อครับ
นะฮะแฟนๆอยากรู้กันเยอะล่าสุดมีข่าวมาว่าโดนจับให้เป็นคู่จิ้นกับเบลล่าลานีรู้สึกไงบ้างจะมีโอกาสไหมนี่เขาให้ผมถาม
อ๋อครับ
หลักฐานอยู่นี่
อ๋อ
ผมไม่ได้เมคขึ้นมาเอง
ครับ
อ้าว
ก็จริงๆแล้วก็เป็นพี่น้องกันแหละครับพี่น้องกันเป็นเพื่อนร่วมงานกันเพราะว่าเราทำงานด้วยกันมานานครับด้วยกันมานาน
อืม เบลล่าน่ารักนะ
ครับ
นะฮะสวยไหม
สวยสวยครับ
ตอนจูบจริงตื่นเต้นไหม
โอ้โห ก็ ปาไป
เป็นอะไรเป็นอะไร
ปาไปสี่ห้าเทคอะครับ
สี่ห้าเทคนี่เราตั้งใจเทคเหรอ
ใช่โอ้ยไม่ได้ตั้งใจเลยครับ
ฮะ
ไม่ได้ตั้งใจ
จริง
ไม่
ไม่ได้ตั้งใจ
หรือเปล่า
คือเจมส์คือไม่ต้องเป็นพี่น้องก็ได้เป็นเพื่อนกันก็ได้
จริงจริง เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมงานครับ
เออเป็นเพื่อนกันก็ได้
นี่ขาจะไปเลขแปดแล้วฮะ กล้องไม่ได้จับอารีบออกเลยตะกี้ขาควายอีกจะไปเลขแปดอยู่แล้วฮะ เจมส์เขิน มีละครเรื่องต่อไปเลยหรือยัง
ตอนนี้ก็กำลังถ่ายอยู่ครับเรื่องรักสุดฤทธิ์ครับผม
อืม รักสุดฤทธิ์ใช่ไหมฮะ
รักสุดฤทธิ์ครับ
แล้วมีอีกหลายเรื่องไหม
ตอนนี้ก็ยังถ่ายอยู่เรื่องเดียวครับผม
อืมอย่าโขม ค่อยเป็นค่อยไปแต่คนรอดูเยอะเร็วๆหน่อยก็ดี
โอ้โห
นะฮะ <laughs> อ่ะท่านี้มีหลายคนบอกว่าหน้าตาเขาคล้ายกับคิมคีบอม
มีภาพมีภาพ
ไหนภาพมาให้ดูสิ นะฮะในเว็บพันทิปก็เอาภาพ
อ๋
นี
มาเทียบกันดู
่
อ
เอาละสิ
เหมือนคีบอมไหมคะ
คีบอมก็คีบอมเหอะ มาเจอกับเจมส์จิของเราเนี่ย นี่ฮะ
ของเราตาโตกว่า
เฮ้ยเราเหนือกว่าเยอะ
<laughs> ของเราตาโตกว่า
ใช่ไหม เป็นไงรู้สึกไงดูเหมือนไหม
แต่คล้ายคล้ายค่ะ
ก็ น่าจะคล้ายๆมั้งครับถ้าเรามาแปะรูปกันก็มีก็มีส่วนคล้ายครับ
คือพี่เนี่ยเจอกับคีบอมมาแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
เขามาเขามาหา เจอสัมผัสใกล้ชิดหยิกแก้มมาแล้วเหมือนกัน ยืนยันว่าเจมส์จิดีกว่าเยอะ
โอ้
นี่
อย่างน้อยยาวกว่าอยู่แล้ว
อ๋อเด็กกว่า
ฮะอะไรนะอะไรนะ
ยาว
ยาว
ยาวยาว
ไวกว่า
เหรอ
กว่านะยาวกว่าโอเคโอเค
ยังเป็นเยาวชน
นะฮะแล้วก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะตาจะโต
ไม่ใช่
ตาโตน่ารักนี่อิจฉากันผมทั้งเมืองแล้วเนี่ย น้องไบร์ทไม่ถามอะไรเหรอ
น้องก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันค่ะ
น้องไว้มายืน
จะให้น้องเขา
ได้
ใกล้น้อง
ตรวจไหม
มาครับ
ดูสิเนี่ยน้องจะให้ดูอะไร
ก็ได้เป็นไรหรอก
ลองเล่นมุกดูไหมน้องไบร์ทป่วย อยากให้น้องเจมส์สวมบทบาทเป็นหมอ วัดไข้ได้ไหม
โอ้ย
จริง
นี่ไงไปจ้างใครให้
ตายแล้ว
ๆทีมงานส่งมา
บอก
เขียนเองมั้งครับเขียนเอง
นะฮะ สมมติว่าเกิดกระดานหันน้องไบร์ทเป็นลมลงตรงนี้
โอเคโอ้โห
มาตรงนี้
และแล้วไหนที่สุด
นั่งสินั่งนั่ง
จริงๆเป็นแผนการของพี่จ้ะ
นั่งเร็วนั่งเร็วเป็นลมเป็นลม
โอ้ยเป็นลม
อ้าวเป็นลม อ้าวหมอชายหมอ
เป็นลม เป็นลม
น้องไบร์ทเป็นลมนั่งตัวแข็งอ้าวจับมือแล้วฮะ
เป็นลมครับ
วัดชีพจ
<laughs> วัดชีพจรวัดชีพจรครับ
ร วัดชีพจร
โอ้แล้วจะรักษากันยังไงดีเนี่ย
นั่นน่ะสิฮะคนทั้งห้องเลยเดี๋ยวคุณจะรักษาไงก็ว่าแต่ไปเถอะ
ทำแทนทุกๆคนค่ะตัวร้อนไหมจ้าตัวร้อนไหม
โอตัวละโดนวัดไข้ครับ
ฮะ
ทำแทนทุกคนแล้วค่ะ ขอบคุณมากน้องเจมส์จ้า
ขอบคุณครับ
อะไรกันน้องไบร์ทไม่สมบทบาทเลย
แล้ว
อ่า
ท่านผู้ชมฮะสำหรับแฟนคุณชายพุฒิภัทรนะฮะมี
ค่ะ
นี่
เสื้อ Limited Edition ใช่ไหม
อันนี้ถือว่าเรียกว่าหายากมากครับเพราะว่าที่กองก็ทำทำแจกกันเองทางป้าป้าแจ๋วพี่แหม่มก็ทำแจกครับผมทำแจกทีมงานทำแจกทีมงานครับ
ทำแจกกันเอง ใส่เฉพาะทีมงาน
ใช่ครับ
แต่จะให้คนดูเรื่องเล่าเช้านี้สามตัว
นี่
นี่เจมเอามาให้กับมือนะฮะแล้วเดี๋ยวจะให้มีลายเซ็น
ครับ
เดี๋ยวจะเซ็นจริงให้อีกต่างหาก แล้วผมจะเพิ่มเติมไปอีกนะฮะ เดี๋ยวจะให้เจมเนี่ยใส่ทุกตัว
โอ้
ใส่ก่อนทุกตัว แล้วค่อยถอดออกมาเซ็น
โห
ตามนั้นไหม
ครับครับ
เอาหรือว่าไม่อยากไม่อยากได้เหรอ นั่นไง แล้วจะมอบให้ยังไงก็ค่อยมาว่ากันนะฮะ
หายากมากครับหายากมาก
หายากมากอ่ะแล้วคิวพี่เลยหายไปไหนแล้วน้องไบร์ททำอะไรไม่ถูกก็เนี่ยที่เตรียมเอาไว้เนี่ย นะฮะเอา ท่านี้คุยกันอะไรนิดนึงต่อนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายเรื่องรักอะไรนะ
รักสุดฤทธิ์ครับ
รักสุดฤทธิ์
รักสุดฤทธิ์ เรื่องอื่นยังไม่มี
ยังครับยัง
น้องไบร์ทเชื่อไหมว่า ปีใหม่ปีโน้นน่ะ
ค่ะ
ที่น้องเจมส์เขาเอาส้มมาให้จำได้ปะ
อยู่ด้วยอยู่ในเหตุการณ์น้องไว้ก็อยู่ตอนนั้นน่ะจำ
ยังดู
ฮะ
จำได้ปะจ๊ะจำได้ไหม
นั่นไง อ๋อเรื่องเงินนะฮะ
จริงจำได้ค่ะตอนนั้นยังว่าเออน้องหน้าตาน่ารักเลยตอนที่เห็นครั้งแรกตอนนั้นยังไม่ได้ถ่ายละครมั้งเพิ่งจะเริ่มเริ่ม
ใช่ครับ
เจมส์ถามจริงเห็นน้องไบร์ทเป็นยังไงบ้าง
เริ่มถ่าย
จำพี่ได้ว่าจ้าวันนั้นน่ะ
จำได้ผมจำได้ครับจำได้
นั่นไงเห็นไหม
เออเพราะฉะนั้นความจริงถ้าจะมาให้ไม่พูดจาอะไรกับคนดูเลยก็คงไม่ได้
เออ ค่ะ
อ้าวชายหมอปิดท้ายรายการ มองกล้อง
ครับ
อ่า
สมมติว่าข้างหน้าคือคนไข้ ในกล้องเนี่ยคือคนไข้ เรากำลังจะต้องให้กำลังใจเขา อ้าวเชิญ
ถ้าอยากได้กำลังใจนะครับ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ครับคุณหมอก็จะเข้าเวรแล้วรับรองว่า แบบว่า ฟินแน่นอนครับติดตามชมด้วยครับคุณชายพุฒิภัทรศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ครับผม
อ่า
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วว่างๆแวะมานะครับ
ขอบคุณครับ
แสดงความยินดีประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีและนี่คือเรื่องเล่าเช้านี้สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ